สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิ ทัส หิจตุโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวะสกายิกานังเทวานังอัต เอตทะโหเสอะยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจ เจกะคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติอัตโขอปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิอัต ตัตตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี เชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจเมมะ เมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปาหายามานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสมิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวตะ สิโลกมะ นุตกัสสามิอัฏฐภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตต สหัสสาวยักขาภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชสหัสสาเหมาวตายขานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสราสสะหัสสายขานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาสปัญจสตายขานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนางสตตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวนังปริ ปุริมนจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชา วิรูปโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัททัลลมานาอัฏฐังสุเวเนกาปิลวัฏเว ตังเสมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเวทสูโตเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อถาคูนาภาสานาคา เวสาราสหตัชกา กัมพราสตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวานมมัชฌปตตา จิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุตโต สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนามรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโร วาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนโมจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนางราหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง <coughs> เวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตา นักขัตตานิปุลขิตวาอาคู มันทวราหกาวสูนางวสโวเศโถสกโกปาคปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอลิทกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจ จุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวา เยจะโรหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณา อาคูเวคานาสาสหโอทาตะคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒาชาติมัคขีรังโอคตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะระ ตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะ สวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตถาโกจินัง อิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจะสลังกัตตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุตโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระ เคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณา ปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายนิวารณสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสารคณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัตุตระสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนสิ รังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา รมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีตสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชระพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคโสกุปัฏฐวะ ทุกขโมทนะสุปายาสาวินัสตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมัชชันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพตวนะภูมิคังคามหะสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคลนักขัตตยขภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยขภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยขภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทนักขัตตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผี สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคเมยะนัปปะติกังเขอะนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทีตีตัมปนีปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ถึงความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย <coughs> เอวังวิหาริ มาตาปิง อโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติผู้พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิ กัมมะทายาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย ยัมกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ